สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ
โสดยังอยู่หันมาเป็นแฟนกันบ่โสดยังอยู่หันมันสิเท่าตายเด้ใจ
ล่าสุดนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาพระเอกนกพงศกรหมอลำเสียงวิหก ก็ได้โพสต์นะครับผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยแจ้งนะครับบอกว่าตัวเองติดโควิดกับน้องยูกิ พระเอกนกพงศกรนะครับก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับบอกว่าผมกับน้องติดโควิดนะครับตอนนี้ผมกับน้องได้ รับการรักษาแล้วอาการผมมีไข้เจ็บคอปวดหัวปวดตัวเหนื่อยนะครับ แต่ได้รับยาแล้วดีขึ้นตามลำดับครับส่วนน้องมีไข้เพลียไอ ตอนนี้รักษาตามอาการครับกราบขอบพระคุณทุกคนที่เป็นห่วงและขอโทษทุกคนที่ผมอยู่ใกล้ชิดด้วยนะครับเจอกันเมื่อหายป่วยอย่าลืมคิดถึงพวกเรานะครับนกพงศกร
ว้าวนั่นมันอะไรหอยติดตัวอายนั่นนะแม่นอนาคอนดาบอนนออาย
และล่าสุดพระเอกนกพงศกรนะครับก็ได้โพสต์คลิปนะครับที่ดูแล้วปลื้มใจดูแล้วมีความสุขจริงๆนะครับเมื่อพ่อเอ๊ะเต้าหยองนะครับเดินทางไปให้กำลังใจนกพงศกรนะครับพ่อเอ๊ะ เมื่อเห็นลูกชายนะครับไม่สบาย รีบนะครับรีบนำยานะครับซึ่งพ่อเอ๊ะก็เคยติดมาแล้วนะครับพ่อเอ๊ะก็ได้นำยานะครับไปให้ลูกชาย พ่อเอนี่สุดยอดจริงๆนะครับเป็นพ่อผู้ให้จริงๆนะครับ รักลูกทุกคนนะครับเอาใจใส่นะครับและก็ยังติดตามลูกทุกคนไม่ว่าจะเป็นแมนนกบอยนะครับ ทุกคนนะครับพ่อเอยังดูแลนะครับพ่อเอยังติดตามให้กำลังใจทุกๆคนเหมือนเดิม
ขอบคุณพ่อมากๆนะครับ
เอายามาส่งลูก
เอายามาให้ลูกชาย ขอบคุณครับ แล้วก็น้องเต้าหยอง <laughs> ครับ
เอาว่าโดดว่าเป็นยังไงลูกมันพันแม่นบ่คือพันเก่า
ครับพ่อ
มันก็เศร้าเท่านั้นล่ะ
พ่อเป็นจังไดครับนี่ไปซ้อมต้อบ่ครับ
แม่นลูกก็ไปซ่อมไว้แล้วล่ะพอดีพอเปียกอยู่อยู่กินตามเนี่ยตามเขาสั่งเนี่ยลูกก็ต้องกินเด้อ
อืม ครับ
มันสิเห็นผลไว้
แล้วก็ติกินตัวนี้ได้เหรอว่าอาการไม่ค่อยดีปานใด
เออต้อง อ่าโอเคหายแล้วไว้นะลูกเด้อ
ครับ ขอบคุณพ่ออะไรครับ
อ่าขอบอกกัน
ขอบคุณครับไปแล้วน้องบ๊ายบาย
แอดมินนะครับก็ขอให้นกพงศกรน้องยูกินะครับทั้งสองคน รีบหายเร็วๆนะครับก็ทุกวันนี้ก็ถือว่าไม่ร้ายแรงอะไรมากนะครับสำหรับโควิดติดแล้วก็รักษานะครับจะได้ออกมาสร้างสรรค์ผลงานให้กับแฟนคลับวงการหมอลำแฟนคลับเสียงวิหกได้ดูได้ชมกันในเร็ววันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันเข้ามาใต้คลิปให้กำลังใจนกพงศกรให้กำลังใจน้องยูกินะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ